โอ้พระเจ้า โอ้นี่มันเชี่ยอะไรฟะเนี่ย แม่งตบกันเป็นเรียงตัวเลยโอ้โหตายกัน 4-5 ตัว นี่มันสังคมอะไรฟะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ให้ลองอีกทีอ่ะ
ก็มาดิครับหล่ออยู่เวน
ให้คิดอีกทีให้คิดอีกทีบักปอบเอ้ยตีไม่ดูคนเลย
ใครที่กำลังสนใจฟาร์ม One Piece Millennium นะครับผมควรทุกท่านเข้ามาเว็บ Deltasop นะครับผมเพจนี้เลยนะเพียงที่ท่านกดติดตามและถูกใจนะแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมนะมันจะมีพวก rate ราคาอะไรพวกนี้ประมาณเยอะแยะเลยนะ ซึ่งราคาก็ประมาณตามนี้เลยราคาถูกมากนะสำหรับใครที่อยากฟาร์ม One Piece Millennium เท่านั้นเลยผมแนะนำว่าคุณไม่ควรพลาด นะแล้วก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะผมใครสนใจก็สามารถส่งข้อความ inbox ได้เลยนะแม่งโคตร easy นะ
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยละกันนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดกับทุกคนว่าวันนี้ผมก็จะมาทดสอบสังคมอีกแล้วนะก็ได้ดูไปต้นคลิปแล้วว่า สังคมสมัยนี้แม่งโคตรจะโหดร้ายนะ ดูเดี๋ยวโอ้โห นี่แม่งสงคราม PVP War ชัดๆเลยเนี่ยทำไมไม่ไปเล่นในห้อง PVP กันวะเนี่ยโอ้โห เราแม่งดูตีกันโอ้โหดู คือแบบโอ้โหดูโอ้โห คือมันตีกันแบบไม่พักเลยแดกแม่งเลยเนียน โอ้โหมันตีกันไม่หยุดเลยเว้ยผมไม่เกี่ยวผมก็ยังโดนอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนปล่อยฮาคุจามาอ่ะเอาดิตีดิมาตีดิ เอาตีดิมีใครกล้าตีไหมอ่ะผมยืนอย่างเงี้ยเลยอ่ะตีตูทีตีกูทีกูอยากเจ็บตีกูที ตีกูทีเฮ้ยเมื่อกี้ห้าวนี่เมื่อกี้เราอ่ะตีที ตีทีดิ ตีกูที ตีกูตีกูสิ ตี เราตีมันพิมพ์ว่าอะไรมันจะพิมพ์ว่าอะไร ตีดิเฮ้ย ทีม <laughs> What the fuck ไม่เอาคนไทยต้องพูด
นี่มันอะไรฟะเนี่ย
ทีมเมื่อกี้ยังไล่ตีตูอยู่เลยบักปอบเว้ยอยู่ดีก็ทีม ทีมโบทีมกินแม่งเลย ใครจะไปทีมกับเอ็ง เฮ้ยอันนี้อยากลองเหรออันนี้อยากลองเหรออ้าวอันนี้อยากลองเหรอ อ้าวอยากลองอยากลองไม่บอกโอ้โห เอาล่วงหมดเลยอ้าว โทษทีจะฆ่าคนเดียว นะ sorry sorry นะ <laughs> แม่ทีมพิมพ์ทีมเลยนะโอ้โหตรงนั้นไม่หยุดไว้อ้าวโอ้โห ไม่มีคู่ใหม่อีกแล้ว สังคมมันโหดร้าย ดูที่จะมีใครตีผมไหมอ่ะ อ้าว skill มันไปเองใช่ไหมอ๋อเข้าใจไอเนี้ยแม่งไม่สอนไม่จำ Tomb Raider กับใครเนี่ยขอโทษทีนะโอแมงกิ คนนี้น่าจะทีมผมนะ <laughs> แหมพอปล่อยอาวุธปุ๊บทีมเลยนะเอา เดินเข้า <laughs> ทีม แม่งเดินเข้าไปเป็นจังหวะเลยชิบหาย โอเค เอ้า ผมขอโทษคุณ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลอะนะขอโทษคุณฮัลโหลวาด้วยนะครับผมนะ โอ้โหมันตีกันไม่หยุดเลยว่ะสังคมนี่แม่งสังคมแห่งการ PVP ชัดๆเลย แม่บอกไว้แม่งตีกันไม่หยุดเลยโอ้โห กูหนีจากตรงนั้นมาตีกันตรงนี้อีกโอ้โหดูมันตีกัน ปุ๊บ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  โอ้โหอยากร่วมจอยด้วยผมฆ่ายกเซิร์ฟได้เลยเนี่ยทุกคนเพราะว่ามัน คือมัน PVP กันแล้วอ่ะคือผมไม่จำเป็นต้องไอ้นี่อยู่แล้ว ทีม <laughs> ผมไม่จำเป็นต้องไอ้นี่แล้วล่ะนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องผูกมิตรกับพวกมันหรอกแฮ่แฮ่ไปไหน นี่แน่ล่วงไปจะไล่ใครจ๊ะ น้องหนูจะไปไหนจ๊ะน้องหนูโอ้ยล็อกว่าวอีกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาดิเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับล่วงไปดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็ เอาดิครับเอาไปไหนเฮ้ย หนีเหรอหนีกูบ่หนีบ่ <laughs> ดูหลบคนจริงเขาหลบหลังเอโตะกันเหรอวะ อะไรไปไหนเองจะไปสาย เฮ้ยอะไรอะไรคุณเอาอะไรครับคุณอะไรคุณอะไรฮะ มีอะไรอีกไหมเอาอีกเหรอเอาอีกคนใช่ไหม เอา combo เหรอ combo เหรอ มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ค่ายกเซิร์ฟโคตรหนุกบอกเลย นะ <laughs> แหม ก็ PVP กันนะครับก็ PVP กันนะครับอย่าดราม่านะครับมันปัญญาอ่อนเกินไปนะใครทัก Discord อีกแหละ เฮ้ยคนนี้เขาจะตีผมไหม เดี๋ยวจิ้มแม่งก่อน โอเคกินอ้าวเฮ้ย หยุดเลย stop stop man ก็มาดิขาก็มาทุยก็มาดิครับดิดิครับบอกนี่ <laughs> ไม่ใช่ละ เรียบร้อย วี ละยาวีละยาวีละยาวีละยาเฮ้ยขอโทษ เราขอโทษเบคอนแฮร์ด้วยโอ้ขอโทษเบคอนแฮร์ฮัลโหลว่าอีกแล้วโอ้โหขอโทษผมขอโทษคุณฮัลโหลว่า147ด้วยนะครับผมนะโอ้โห <laughs> ขอโทษไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาทำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หยอกนะคือไม่ตั้งใจจริงๆแต่ว่า ไอ้นี่มันเนียนไอ้นี่มันเนียน <laughs> เจสันจำได้เองเจสันไฮพ่อเจสัน ไอ้เจสันคาคุจา2นะใครนึกภาพไม่ออกนะครับผมนะ <laughs> ผมจะขึ้นให้ดู ไอ้เจสันบักปอบเฮ้ยเอ็งรังแกอ่ะ ขอโทษ ผมขอโทษมึงออกมาดิอ่ะมึงออกมาดิอ่ะ เอาดิเอาดิผมรอเลยอ่ะ ออกมาดิครับก็ออกมาดิครับเหมือนล่ออีเวนต์โอ้โหยืนทำหน้าแบบ เงอะกูไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะไม่ทำอะไรผิดหรอไม่ทำอะไรผิดหรอ ตูไม่ทำอะไรผิดใช่ไหมแฮ่ทูมไรเดอร์ไม่ต้องมาเนียนแอบฆ่ามือใหม่ฆ่าไป2คนแล้วด้วยซึ่งผมก็ฆ่าแต่ผมขอโทษนะครับนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือระยะมันไปเองเฮ้ย ฆ่ามือใหม่เหรอโอ้โหสงสาร <laughs> ผมสงสารฮารุวะฮารุวะตายโคตรบ่อยเลยคือแบบ คือกูเดินไปไม่ถึงวิกูตายอีกแล้วนะโอเค เฮ้ยอะไร เฮ้ยเอา อะไร เอาบ่อ ไอชิบหาย คนนี้เขา area ผมด้วยว่ะเฮ้ยดูเหมือนเขาจะเล่นเป็น อ๋อไม่ใช่เขาไม่ได้ area เขาอยู่ใน safe zone area บ้านป้า อ้าวยังไม่หยุดกับผมใช่ไหมเนี่ยคุณเนี่ย หรือจะ ขอโทษ ผมขอโทษอ้าวแล้วอ้าว what เอาไปกิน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  ตอนนี้ผมมาเป็นตัวเหมือนผมเป็นคนหยุดสงครามเอ้ามันยังไม่จบเว้ยไอ้เจสันหวัดดีเพื่อน กูยังไม่ทำอะไรเลยเอ้าอีกคนนึง ไปไหน เอ้าชิบหายเลย เลย นะเลยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหในสุดเราก็เจอผู้คนล้ม ไอ้อะไรวะมันชื่ออะไรวะช่างมันเลยนะก็นะขอบใจมาก น่าสนใจจะเป็นโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมนายซ่าอย่างเงี้ยฮัลโหลวะ นายไม่น่าซ่าอย่างงี้เลยเมื่อกี้นายกระโดดเข้าใส่เลยนะเอ้าเฮ้ย what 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 are you doing โอ้โหมันตีกันใหญ่เลยโอ้โห คือผมพยายามหยุดมันแล้วนะทุกคนเนี่ยพยายามจะกด skill ให้มันหยุดกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ยอมหยุดเว้ยอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคุณเลยนะผมขอโทษคุณจองจองจองจ่องนะน้องจองจ่อง กูอ่านถูกวะเนี่ยจองจ่องคนบ้าชื่อจองจ่อง เฮ้ยจองจ่องเอาไงวะฮะจองจ่อง จองจ่องสักหน่อยไหม จองจ่องสักหน่อยไหมเอ้า เอ้าจองจ่องบังพี่อีกแล้วอ่ะจองจ่อง โอ้โห เอ้าเอาเดเอาเดเอาเดอยากลองเขาอยากลองกับผมเหรอก็มาดิครับก็มาดิครับ ไปไหนแล้ววะ น่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับผมนะสายปอดแหกก็อย่างเงี้ยนะเปล่าเรากูเวลเยอะกว่า มันก็เลยหนีไม่ธรรมดา <laughs> คาไปข้างบนเลยชิบหายทำเป็นยืน พิมพ์ว่าอะไรทีม what the คือตีกูแท้ๆยังมาพิมพ์ว่าทีม เฮ้ย เอ้ยขอโทษ คนนี้ด้วยเอา ตายนะตายนะเอาตึงนะตึงนะตายนะตึงนะตายนะตึงนะตายนะ เอาตายนะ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 เอาตึงนะ เอาตึงนะกูเนี่ยตึงแล้วตึงไปหมดแล้วเนี่ยกดอะไรของกูเนี่ยล้วนไปหมดแล้วเอาเรียบร้อยหน้าบ้าน แหม่ ชิบหายมันจะหยุดตีกันเมื่อไหร่วะเนี่ย คงสักชาติหนึ่งอะเฮ้อ น่าจะหยุดตีกันแล้วนะครับผมนะผมคิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีใครทัก Discord มาอีกวะโอ้ยมึงดั้งดิ้ง2 ครั้งเลยบักหามันยังไม่หยุดกันอีกโอ้โห ก็ โอเคครับผมโอ้โหศพเกิดการเลยโอ้โห ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าจะเป็นผู้อยู่รอดนี่สินะเกม Roblox Roghoul การศพตาย5 ตัวไอ้พวกเคี้ยนี่ก็ไม่ฟังกูอีก ตายให้หมด ตายให้หมด พวกเวร ชิบหายไม่เคยจะฟังอะไรเลย แหมแม้กระทั่งผมปล่อยคาคุจาทาคิซาวะมันก็ยังไม่กลัว นะมันก็ยังวิ่งทำไม เอ็งวิ่งทำไมฮะ เอ็งไม่กลัวเลยเหรอพวกเอ็งนี่มันใจเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ทีมพีซโอเค มา แหม โอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งวนรอบเอโตะ <laughs> วิ่งวนรอบเอโตะวนรอบเอโตะ เอโตะตีอ้าว ผมไม่ได้จะวิ่งไปทางนั้น จริงๆนะผมไม่ได้จะวิ่งไปทางนั้นเลยนะผมโกหก นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหมือนมึงแรงไอ้เวน โถทำเป็นกิ๊กอะเรียบร้อยล่วง อะไรไอเนี้ย อะไรอะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นวันนี้ เอาดิเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยพอเถอะ โอเคครับผมนะเซิร์ฟนี้เป็นอะไรที่แบบว่าการทดสอบสังคมครั้งนี้เหมือนเป็นการไล่ฆ่าคนอื่น <laughs> มากกว่านะครับผมนะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมนะ ก็เราได้รู้ว่าคนที่แข็งแกร่งกว่ามักจะ ขอคนที่เอ้ยทุยคนที่อ่อนแอกว่ามักจะขอคนที่แข็งแกร่งกว่าเป็นทีมนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.